How is this I think what we're seeing is that
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice ที วี พูดกันถึงเรื่องปัญหาในกลุ่มยูโรโซนนะครับ หลาย ๆ ประเทศตอนนี้ก็มีปัญหาหนี้สาธารณะที่สูงเกินกว่าที่สหภาพยุโรปได้กำหนดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องหาทางในการลดรายจ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้เพื่อให้หนี้สาธารณะนั้นกลับมาอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบต่อ จี ดี พี แต่บางประเทศเนี่ยผ่านจุดนั้นไปแล้วนะครับในกรณีของกรีซเนี่ยก็ต้องมากู้ยืมเงินเพื่อช่วยเหลือรัฐบาลของตนเองต้องกู้ยืมเงินจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศแล้วก็สหภาพยุโรป ในอิตาลีเขาก็จะเริ่มที่จะออกพันธบัตรเพื่อระดมทุนนะครับซึ่งในวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้เนี่ยอิตาลีนั้นจะออกพันธบัตรถ้าขายได้ก็เป็นข่าวดีถ้าขายไม่ได้ก็เป็นข่าวที่อาจจะทำให้นักลงทุนนั้นยิ่งวิตกกังวลว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปสำหรับอิตาลีแต่ข้อตกลงล่าสุดระหว่างทางตัวแทนของประเทศต่างๆที่มาประชุมร่วมกันในกลุ่มยูโรโซนก็คือว่าจะให้มี Fiscal Pact ซึ่งเป็นข้อตกลงทางการคลังนะฮะระหว่างประเทศใหญ่ๆอย่างเช่นฝรั่งเศสอย่างเช่นเยอรมนีและแน่นอนจะรวมไปถึงประเทศที่มีปัญหาอยู่ณเวลานี้ทั้งอิตาลีจนถึงสเปนจนถึงกรีซประเทศต่างๆเหล่านี้จะต้องมีการผูกมัดตนเองอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรที่จะทำตามเงื่อนไขทางการคลังที่จะบังคับให้ทุกประเทศนั้นมีวินัยทางการคลังมากขึ้นไปกว่าเดิมอีกอาจจะไม่ใช่แค่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ถ้าพูดถึงเพดานของนี่ของการขาดดุลงบประมาณต่อ จี ดี พี ในแต่ละปีแต่ว่าอาจจะให้ต่ำถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลยไม่ใช่แค่ สามเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันก็มีการร่นระยะเวลากองทุน อี เอฟ เอส เอฟ แล้วก็ อี เอส เอ็ม ออกไปอีกนะครับและจะให้ อี เอฟ เอส เอฟ นั้นปล่อยกู้ได้ถึง ห้าแสน ล้านยูโร สูตรของ อี เอส เอ็ม อี เอฟ เอส เอฟ แล้วก็ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยมีไว้ในการช่วยเหลือประเทศที่เป็นประเทศที่พัฒนาช้ากว่าประเทศอื่นๆในกลุ่มยูโรโซนในกรณีของ ไอ เอ็ม เอฟ ก็จะได้เงินจากประเทศใหญ่ๆในสหภาพยุโรปเนี่ยหลักๆก็คือเยอรมนีกับฝรั่งเศสเนี่ยจะได้เงินจากเยอรมนีและฝรั่งเศสแล้วก็รวมกับประเทศอื่นๆด้วยเนี่ยประมาณสัก สองแสน ล้านยูโร ส่งตรงจาก อี ยู ไปที่ ไอ เอ็ม เอฟ แล้ว ไอ เอ็ม เอฟ ก็จะเอาเงินจำนวนนั้นในการปล่อยสินเชื่อ ชั่วคราว ให้กับประเทศที่ประสบปัญหาอย่างเช่น กรีซแล้วก็ในอนาคตอาจจะรวมไปถึงอิตาลีด้วยก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาก็มีความพยายามที่จะรักษาระดับของเงินยูโรไว้ให้อยู่ในปัจจุบันให้ได้ให้ไม่มีวิกฤตแบบที่หลายคนนั้นเกรงกลัวเดี๋ยวต้องรอดูในปีหน้าหลายคนมีคำถามว่าในปีหน้าพอถึงปลายปีเนี่ยยังจะมีเงินยูโร อยู่หรือไม่ ผมเชื่อว่ายังจะมีแต่ว่าระดับของค่าเงินยูโรก็คงจะไม่เสถียรสักเท่าไหร่ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไปกันอีกประเด็นหนึ่งนะครับวันนี้คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะได้นำประชาชนจำนวนหนึ่งนะครับซึ่งก็มีกลุ่มคนเสื้อแดงแล้วก็มีกลุ่มอื่นด้วย ที่ไป รวบรวมรายชื่อกันมาเสนอให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญแน่นอนอันนี้จะมีการเสนอให้มีการแก้ไขมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน มาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เนี่ยเขียนไว้อย่างนี้นะครับว่าประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวนไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น คนนะฮะ ตามกฎหมายเนี่ยนะฮะสามารถเข้าชื่อเสนอให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ ในมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เนี่ยเขียนได้ว่ายติการขอแก้ไขเพิ่มเติมต้องมาจากคณะรัฐมนตรีนะครับถ้าเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มีจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในห้าของจำนวนสมาชิกทั้งหมด ก็เสนอให้มีการแก้ไขได้หรือไม่ก็จากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาที่มีจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในห้าของจำนวนสมาชิกทั้งหมด พูดง่ายมาตราสองเก้าหนึ่งนะนะรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะผมปริ้นออกมาแล้วก็อ่านเนี่ยนะฮะ ระบุไว้ชัดเจนว่า สิ่งที่อย่างคุณที่เรืองไกรทำวันนี้และสิ่งที่กลุ่มของนายแพทย์เหวงโตจิราการได้เคยทำย้อนกลับไปสองปีที่แล้วที่เขาไปร่ารายชื่อมาเกือบ สองแสน รายชื่อให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วสภาในยุคนั้นและสภาในยุคนี้ก็เลือกที่จะไม่ให้ความสนใจนะฮะ แก้ได้และมีสิทธิที่จะทำพูดง่ายๆเป็นหน้าที่เลยด้วยซ้ำไปถ้าเกิดต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ปัญหาก็คือว่าวันนี้เนี่ย มี ผู้ใหญ่ ในบ้านในเมืองของไทยอีกท่านหนึ่งได้ออกมาแสดงความคิดเห็นซึ่ง กลายเป็นว่าถูกตีความเลยว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญแบบที่ตอนนี้ทำอยู่นั้นเป็นสิ่งที่ อาจจะไม่เหมาะสม ผมเห็นหนังสือพิมพ์หลายฉบับออนไลน์และเชื่อได้เลยว่าในวันพรุ่งนี้หน้าหนึ่งเนี่ย จะพาดหัวเลยว่าประธานศาลรัฐธรรมนูญไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ คือก่อนอื่นเลยนะฮะ ประธานศาลรัฐธรรมนูญนั้นโดยตำแหน่งไม่ควรที่จะแสดงความคิดเห็น ว่าควรหรือไม่ควรแก้รัฐธรรมนูญ ถ้าผมเป็นผู้พิพากษาในศาลรัฐธรรมนูญแล้วสื่อมวลชนมาถามผม ว่าควรไม่ควรแก้รัฐธรรมนูญผมจะตอบกลับไปว่ามันเป็นหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติ ที่จะแสดงความคิดเห็น มันไม่ใช่หน้าที่ของตัวผมเพราะว่าผมเป็นถึงขั้นประธานศาลรัฐธรรมนูญ ถ้าประธานศาลรัฐธรรมนูญมานั่งบอกว่าควรไม่ควรแก้รัฐธรรมนูญผมคิดว่ามัน ไม่ใช่บทบาทละ แล้วเผลอๆเป็นการชี้นำสังคมในรูปแบบที่ไม่เหมาะสมก็ได้ เพราะฉะนั้นโอเค ไม่เป็นไรผมไปอ่านดูคำพูดของท่านวสันต์สร้อยพิสุทธิ์นะครับท่านไม่ได้พูดตรงๆในลักษณะนั้นท่านบอกว่า เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยให้แก้ดีอย่างไรก็คงจะยังมีคนที่หลีกเลี่ยงแล้วก็เอารัฐธรรมนูญไปเป็นเครื่องมือของตนเอง นะฮะ คนที่เข้าข้างตนเองก็ถือว่าถูกก็มีนักวิชาการบางกลุ่มที่เคยพูดว่าถ้าศาลตัดสินอย่างไรเนี่ยเขาก็ไม่เห็นด้วย พูดง่ายๆคือคุณวสันต์สร้อยพิสุทธิ์พยายามชี้ให้เห็นว่าบางทีเนี่ย character ของคนเนี่ยควรที่จะได้รับการแก้ไข ก่อนรัฐธรรมนูญ คราวนี้ ด้วยการตีความของสื่อ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วหลังจากนี้คือพรุ่งนี้หนังสือพิมพ์แทบจะทุกฉบับก็จะใช้คำพูดของท่านวสันต์ แล้วก็สรุปออกมาเพื่อกดดันสังคม ว่าแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ถูกต้อง นอกเหนือไปจากนั้นท่านประธานศาลรัฐธรรมนูญได้พูดถึงการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองด้วย ซึ่งตรงนี้ผมนั่งลองอ่านดู ท่านก็ไม่ได้พูดชัดเจนว่าไม่ควรแก้แต่ท่านกำลังบอกว่าไม่ควรยกเลิกซึ่งไม่มีฝ่ายใดเลยที่เสนอให้ยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองของประมวลกฎหมายอาญา แม้กระทั่งนิติราษฎร์แม้กระทั่งกลุ่มอื่นๆซึ่ง hardcore กว่านิติราษฎร์ก็ไม่ได้เสนอให้ยกเลิกแต่ความที่ท่านประธานศาลรัฐธรรมนูญ เสนอให้มีการ พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกับว่าอีกฝ่ายต้องการยกเลิกเนี่ย ดันไปมีผลที่ลดความชอบธรรมของข้อเสนอของฝ่ายที่ต้องการแก้ไข ให้ดูเหมือนว่าพวกนี้ ต้องการยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เป็นปัญหาแน่นะพรุ่งนี้เป็นปัญหาแน่ คำถามที่ผมมีก็คือว่า มุมมองอย่างนี้ที่บอกว่าไม่ควรแก้รัฐธรรมนูญไม่ควรแก้นู่นแก้นี่เนี่ย ทำไม เราไม่ได้เห็นในช่วงที่พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน ประธานคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติคมชเนี่ยนะฮะ ถ้าคุณยังจำได้ ทำไมเราไม่ได้เห็นมุมมองแบบนี้ที่บอกว่าไม่ต้องแก้ ต้องแก้ที่ตนเองดีกว่าเนี่ยทำไมได้เห็นมุมมองอย่างนี้ ในช่วงหลังยึดอำนาจใหม่ๆนะฮะ มุมมองแบบนี้เนี่ยนะฮะในช่วงนั้นเนี่ย จะเหมือนผมตอนนี้ฮะ จะเหมือนผมตอนนี้มุมมองแบบที่ ไม่ต้องแก้เนี่ยนะฮะ คือหายไปหมดฮะ เพราะว่าทุกคนตอนนั้นเนี่ย นี่ฮะทุกคนตอนนั้นจะยกธงขาวกันหมด หายไปหมดแล้วก็ยกธงขาว แล้วก็บอกว่ามีแต่รัฐาธิปัตย์ มีแต่รัฐาธิปัตย์คือพูดง่ายๆไอ้แต่ละกระแสเนี่ยนะฮะ แต่ละกระแสที่บอกว่าเฮ้ย รัฐธรรมนูญนั้นแก้ไม่ได้แล้วคุณหายไปไหนตอนที่เขาฉีกรัฐธรรมนูญ ตอนที่พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน ฉีกรัฐธรรมนูญ ทำไมตอนนั้นไม่มีใครบอกว่าเฮ้ยต้องแก้ที่ตนเอง ทำไมไม่มีใครออกมาปกป้องรัฐธรรมนูญ ผมทำป้ายอีกอันหนึ่งซึ่งผมคิดว่านี่จะทำแจก ต้องทำแจกหลายๆคนที่ นั่ง ต่อต้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญตอนนี้แล้วมองว่าเป็นการแก้ไขเพื่อเข้าทางฝ่ายการเมือง ป้ายนี้เขียนไว้ว่า ฉีกได้แต่แก้ไม่ได้ นะฮะ คราวนี้ปัญหาก็คือว่าถ้าเกิดมุมมองเป็นอย่างนี้เนี่ยจากประธานศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย แล้วคนอื่นๆในสังคมที่เขามักที่จะคล้อยตามมุมมองของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเนี่ย จะให้เขาคิดอย่างไร นะฮะฉีก ได้แต่แก้ไม่ได้ กลายเป็นอย่างนี้แล้วหรือฉีกได้แต่แก้ไม่ได้ ในความเป็นจริงเนี่ยควรจะแก้โดยไม่ต้องตั้งสสรเลยด้วยซ้ำไปแล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำตาม ในรูปแบบที่มีสสรทำประชามติสำคัญไหม เอาตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ไม่ต้องทำประชามติเลยด้วยซ้ำไป นะเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่น่าลองคิดดูว่ามุมมองอย่างนี้จะมีผลอย่างไรต่อคนที่ตอนนี้อยู่ตรงกลางและไม่รู้ว่าจะแก้ดีหรือไม่แก้ดี ถึงเวลาของช่วง Daily Cover ครับ ผู้นำเผด็จการมักที่จะเลือกที่จะแบ่งปันอำนาจให้กับกองทัพนะครับนี่คือแนวทางในการที่จะทำให้ตนเองนั้นอยู่ในอำนาจได้นานบุตรชายของคิมจองอิลอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีคิมจองอันขึ้นมาเป็นประมุขของประเทศ อายุแค่นี้เนี่ยนะฮะประสบการณ์น้อยขนาดนี้เนี่ยไม่มีทางที่เขาจะสามารถปกครองเกาหลีเหนือได้ยกเว้นซะว่าเขาได้รับการยินยอม และการดูแลเป็นพิเศษ จากผู้นำของกองทัพ ทางรอยเตอร์สเขามีบทวิเคราะห์ว่าคิมจองอันได้ทำข้อตกลงกับ แจงซองแท็ก ซึ่งเป็นอาของเขาในการที่จะ รักษาอำนาจในฐานะเป็นประมุขของประเทศไว้แล้วก็ปล่อยให้ทหารนั้นเป็นใหญ่ในการปกครอง นะภัยคุกคามอันดับที่หนึ่งสำหรับเผด็จการในรูปแบบของเกาหลีเหนือเนี่ยไม่ใช่ประชาชนนะฮะ ภัยคุกคามอันดับที่หนึ่งสำหรับเผด็จการในรูปแบบของเกาหลีเหนือเนี่ยไม่ใช่ประชาชนเพราะประชาชนนั้นถูก brainwash หรือถูกล้างสมองไปนานแล้ว ประชาชนนั้นเขาเจอ propaganda ของภาครัฐเขาเจอสื่อของรัฐ เขาไม่สามารถที่จะเติบโตนะในสมองเขาได้เพราะว่าเขาไม่ได้ข้อมูลจากภายนอกเลยเนี่ยประชาชนไม่ได้เป็นภัยคุกคามต่อคิมจองอิลหรือคิมจองอัน ทหารเนี่ยแหละกองทัพนี่แหละที่อาจจะเลือกที่จะยึดอำนาจจากผู้นำเผด็จการเนี่ยเป็นภัยคุกคามอันดับที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ที่จะสามารถปกครองอย่างเผด็จการได้นานในแบบที่คิมจองอิลทำมาสำเร็จ สิบเจ็ด ปีแล้วในแบบที่คิมอิลซังทำมาสำเร็จ สี่สิบหก ปีนะแล้วในแบบที่คิมจองอันอยากที่จะทำต่อไปตอนนี้เนี่ย ก็คือต้องแบ่งอำนาจหรือทำ power sharing agreement ข้อตกลงในการแบ่งปันอำนาจกันกับกองทัพถ้าทำได้ก็อยู่ได้ ถ้าทำไม่ได้ถึงเวลาทหารก็ยึดอำนาจจากผู้นำที่เป็นเผด็จการ พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมานะครับยังมีหลายประเด็นนะครับในรายการ The Daily Dose งบประมาณบางส่วนนี่ผมคิดว่าไปจื้อไปซื้อแท็บเล็ต พี ซี แจกนักเรียนตามโรงเรียนต่างๆดีกว่านะครับอย่างเช่นงบประมาณที่จะใช้ในการจัดหา ซื้อเครื่องตัดสัญญาณเว็บไซต์ที่ไม่เหมาะสมนะครับอันนี้เป็นนโยบายภายใต้คณะทำงานการปราบปรามเว็บไซต์ที่ละเมิดและกระทบต่อความมั่นคงที่มีท่านรองนายกรัฐมนตรีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนั้นเป็นประธาน อันนี้เขาจะสั่งซื้อเพื่อให้การปราบปรามเว็บไซต์ไม่เหมาะสมต่างๆมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เป็นเครื่องมือในการปิดเว็บไซต์ นะและให้กระทรวง ไอ ซี ที นั้นเป็นผู้จัดการหาซื้อ เรื่องนี้รัฐมนตรี ไอ ซี ที นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพ ก็อยู่ในช่วงที่สรุปคุณสมบัตินะครับแล้วก็รายละเอียดเบื้องต้นเกี่ยวกับการจัดหาซื้อเครื่องตัดสัญญาณเว็บไซต์ ซึ่งก็เป็นประเด็นที่เครือข่ายพลเมือง เน็ต Netizen เนี่ยนะฮะเขาเห็นว่าการใช้เครื่องตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตนั้นอาจจะเข้าข่ายละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนเนื่องจากว่าประเทศไทยนั้นยังไม่มีกฎหมายคุ้มครองส่วนบุคคล ซึ่งกฎหมายดังกล่าวนั้นก็ยกร่างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ หรือ สิบสี่ ปีมาแล้วนะครับเชื่อว่าอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นมาหลังจากนี้ได้ถ้าเกิดรัฐบาลมีเครื่องมือแบบนี้จริงๆดูเหมือนว่ารัฐบาลคือมันเป็นได้สองอย่าง ถ้ารัฐบาลนี้พยายามที่จะทำให้ดูเหมือนว่าเคร่งครัด มากๆ conservative เหลือเกิน ยิ่งกว่าปชปเขาทำ อยากได้อะไรจัดให้จะเอาเครื่องตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตผมจะทำให้ดูยิ่งกว่าที่ประชาธิปัตย์จะทำอีก ถ้าทำแบบหลอกๆเฉยๆเนี่ย อันนี้พอรับได้ แต่ถ้าทำแล้วแบบ เข้าขั้นแบบถึงแบบสปิริตเต็มที่ แล้วหลงลุ่มหลงไปกับบทบาทนี้เนี่ยนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าทุกวันนี้เขาลุ่มหลงไปกับบทบาทนี้จริงๆหรือก็ทำแบบ หลอกๆเนี่ย แต่ถ้าลุ่มหลงไปกับบทบาทนี้จริงๆผมคิดว่าเป็นการที่จะทำแล้วไปเข้าทางฝ่ายขวาจัด มากเกินไปแล้วน่ากลัวเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยพอเริ่มทำแล้วคุณอินพอคุณอินแล้วคุณทำจริง พอคุณทำจริงคุณกำลังริดรอนสิทธิ์ของประชาชน ที่เพิ่งเลือกคุณให้เข้าไปเป็นรัฐบาล ถึงเวลาของช่วง Global Voices คนที่อาจที่จะชนะการหยั่งเสียงที่รัฐไอโอวา ก็คือนูตกิงกริชนะครับอดีตประธานสภาสหรัฐตอนนี้ก็ สูสีนะครับกับมิตต์รอมนีย์อดีตผู้ว่าการรัฐแมสซาชูเซตส์กิงกริชนั้นหาเสียงด้วยนโยบายที่เปิดโอกาสให้มีการทำสงคราม อย่างลับกับประเทศอิหร่านในการที่จะส่งเจ้าหน้าที่ของสำนักข่าวกรองกลางสหรัฐหรือ ซี ไอ เอ เข้าไปปฏิบัติการในประเทศอิหร่านเพื่อไป หาวิธีการในการสกัดกั้นไม่ให้อิหร่านนั้นผลิตอาวุธนิวเคลียร์ให้ได้ นี่เป็นนโยบายที่นูตกิงกริชนั้นสนับสนุนอย่างเปิดเผยแล้วก็บอกเลยว่าถ้าเป็นประธานาธิบดีนั้นจะทำ เพราะฉะนั้นกิงกริชเนี่ยถ้าได้ขึ้นมาเป็นตัวแทนของพรรครีพับลิกันก็คงจะหาเสียงต่อไปด้วยนโยบายที่ไม่เป็นมิตรต่อประเทศอิหร่าน ล่าสุดอิหร่านเพิ่งขู่นะฮะว่าจะปิดช่องแคบฮอร์มุสไม่ให้มีการส่งน้ำมันออกจากพื้นที่ ในตะวันออกกลางซึ่งก็ทำให้สหรัฐอเมริกานั้นขู่กลับไปอีกรอบหนึ่ง ผมกำลังคิดว่าดีเหมือนกันถ้าเกิดประธานาธิบดีสหรัฐเป็นบารักโอบามาต่อไปเพราะว่าถ้านูตกิงกริชขึ้นมาเนี่ย เผลอๆเราจะได้เห็นสงครามโลกครั้งที่สาม อิหร่านตอนนี้ก็รู้สึกว่าตนเองนั้นจนตรอกแล้วก็ต้องทำอะไรสักอย่าง ในขณะที่คนอย่างนูตกิงกริชก็ต้องหาเสียงในสหรัฐอเมริกาด้วยการกล่าวหาอิหร่าน แล้วก็เอาอิหร่านมาเป็นเครื่องมือในการระดมทุนในการเรียกคะแนนนิยมจากหัว อนุรักษ์นิยมขวาจัดรักสงครามในสหรัฐ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยิ่งทำยิ่งแย่สำหรับสหรัฐอเมริกาเองและสำหรับโลก ไม่ควรจะมีสงครามสหรัฐอิหร่านนะครับเพราะว่าถ้ามีวุ่นแน่ พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมามาดูหุ้นกันครับสักครู่ครับ
How did we get there? I think what we're seeing is that the
Daily Quote เอาตามบางกอกโพสต์นะครับที่แปลคำพูดของอดีตนายกรัฐมนตรีคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในตอนที่ให้การ ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเกี่ยวกับการสลายผู้ชุมนุมย้อนกลับไปสมัยที่เสื้อแดงโดนหนักเนี่ยนะคุณอภิสิทธิ์บอกไว้บอกไว้เป็นภาษาอังกฤษ คือพูดเป็นไทยเดี๋ยวบางกอกโพสต์แปลมาเป็นภาษาอังกฤษ We went easy on them. We went easy on them. โอ้โห นี่ถ้าไม่ easy นี่สงสัย ตายมากกว่านี้แล้ว หุ้นไทยนะครับปรับลดลงมา สี่จุดสองแปด จุดนะครับ ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันยี่สิบสามจุดเก้าหนึ่ง มูลค่าการซื้อขายวันนี้ดีขึ้นมาเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบสี่จุดหกห้า ล้านบาทนะครับก็ยังถือว่าปิดท้าย สิ้นปีนี้อย่าง พอรับได้พอไปได้หน่อยนะครับให้ดูบนหน้าจอนิดนึงนะครับมูลค่าการซื้อขายในช่วงนี้ก็ค่อนข้างเบาบาง โอจะเชิญชวนท่านผู้ชมนะครับให้ร่วมสนุกกับเราในการโหวตตั้งชื่อฉายาสื่อต่างๆเนี่ยนะฮะลืมบอกจะบอกตั้งแต่ช่วงแรกแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ Wake Up Thailand ทำมันได้อีกรอบนึงแต่ว่าเราจะให้คุณช่วยกันนะฮะหนังสือพิมพ์และทีวี แทบจะทุกสำนักนะฮะโดนเราแซวหมด นะฮะด้วยความรักและเอ็นดูนะฮะ ที่อื่นจะแซว Voice ที วี ด้วยก็ได้ไม่เป็นไรอันนี้ถือว่าสื่อก็ต้องตรวจสอบสื่อกันเอง ตอนท้ายนี้ พูดถึงธงขาวนิดนึงฮะ ที่ผมชูธงขาวเมื่อกี้นี้นะฮะ เพราะว่านี่คือปรากฏการณ์ที่คุณเห็นหลังจากที่ทหารนั้นยึดอำนาจ พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินเนี่ยยึดอำนาจแต่ว่าหลังจากยึดอำนาจเนี่ยคุณจะเห็นบรรดารถเบนซ์พาเหรดเข้าไปที่บกทบในวันที่สิบเก้าในวันที่ยี่สิบในวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคืนวันที่สิบเก้าเนี่ยนะฮะ พาเหรดเข้าไปแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี แคนดิเดตคตสนะฮะ คุณจะเห็น บุคคลสำคัญที่มีบทบาทในการเข้ามาอยู่ในสภานิติบัญญัติแห่งชาติ คุณจะเห็นผู้พิพากษาบางท่านนั่งรถเบนซ์เข้าไปในบกทบ ไม่มีปืนไปจ่อหัว ไม่มีรถถังไปที่หน้าบ้านหรือหน้าที่ทำงาน แต่ว่าพาเหรดเข้าไปด้วยความสมัครใจ เพราะฉะนั้นในการที่จะยอมรับคอนเซปต์ของรัฐาธิปัตย์ ว่าฉีกรัฐธรรมนูญได้แล้วเสร็จแล้ววันนี้บอกว่าแก้รัฐธรรมนูญไม่ได้ แสดงว่าคุณนั่นเองยกธงขาวให้กับกองทัพที่เขาเข้ามายึดอำนาจ ให้เขาไม่มีปืนเขาไม่มีรถถังคุณก็ยอมรับในคอนเซปต์นี้ มันไม่ใช่การใช้อำนาจในการยึดฮะ เพราะมันมีความสมยอมเกิดขึ้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าคุณมาบอกว่าไม่ต้องแก้รัฐธรรมนูญแล้วตอนนั้นใครเป็นคนนั่งบอกว่ารับไปก่อน แล้วค่อยแก้ ในความเป็นจริงหลายคนในกลุ่มนี้นั้น ยกธงขาวให้กับกลุ่มที่ยึดอำนาจ เพราะว่าเห็นด้วยกับการยึดอำนาจ แต่ไม่สามารถยอมรับต่อสาธารณชนได้ว่ายอมรับในการปกครองที่ไม่เป็นประชาธิปไตย ผมบอกเลยว่าแก้รัฐธรรมนูญต้องแก้ หนึ่งหนึ่งสอง รัฐบาลไม่กล้าแต่นิติราษฎร์ก็เคลื่อนต่อ แต่ว่ากรุณาอย่ายกธงขาวให้กับฝ่ายที่ยึดอำนาจ และถ้ามีอีกครั้งก็จะไม่มีธงขาวสำหรับฝ่ายที่ยึดอำนาจ นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้พบกับ Wake Up Thailand พรุ่งนี้นะครับ น่าจะสนุกเพราะจะพูดถึงประเด็นที่ผมพูดนี่เมื่อกี้ด้วยนะครับ แล้วก็ติดตาม Daily Dose พรุ่งนี้ได้อีกครั้งนะครับ ที่นี่ทาง Voice ที วี วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ